ถึงแล้วครับ ร้านกาแฟ ไม่รู้จะโดนงูฉกหรือเปล่าร้านนี้ โอ้โห คนขายไม่อยู่นะฮะ อ่ากดกระดิ่งเรียกเจ้าของร้านฮะอาจจะหลับอยู่ เราก็สั่งเป็นอันนี้ครับอเมริกาโน่น้ำส้มฮะเมนูโปรดของผม ราคาห้าสิบห้าบาทโอ้ย่อมเยาวมากนะฮะ
โอ้ สวัสดีครับ
ไงวะ
ยูทูบเบอร์นี่มา
แน่นอนเฮ้ย
เป็นไงบ้างเดี๋ยวนี้
ถึงแล้วครับร้านกาแฟของเพื่อนผมเองฮะ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่
มาเมื่อสองวันที่แล้ว กินอเมริกาโน่น้ำส้มนะ
ได้
นี่กูบิดหนีฝนมาเลยเนี่ย
เนาะเอามอเตอร์ไซค์มา
<laughs> มอไซค์มาเช่ามา บึ่งมาเลยตอนแรกจะขึ้นไป ไอ้ดอยสุเทพปรากฏโอ้โหเห็นเมฆก้อนดำเลยกูเลยบึ่งมาหามึงก่อนเลย หล่อเลยฮะ มันจะเป็นฝรั่งหรือเป็นญี่ปุ่นหรือเป็นไทยวะเนี่ยมันอ่าได้มาแล้วครับ
มันไม่มีอะไรไงมันเรียบง่ายอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเอาฝาให้
อืม ลุงฝาหลอกกินงี้แหละมานั่งคุยมึงยาวๆแหละ
แฟนก็ทำขนมเค้กส่งคาเฟ่
เอามาอยู่นี่ได้ไงอ่ะมีใครอยู่ที่นี่อยู่แล้วเหรอ
ก็เนี่ยบ้านแฟน
อ๋อนี่คือบ้านแฟนเลยที่นี่คือบ้านเขา
ไม่คือเมื่อก่อน นี่มาสร้างสร้างใหม่นะ
อ๋อต่อเติมขึ้นมา
ใช่เมื่อก่อนมันจะเป็นบ้านเก่าแบบบ้านไม้หลังนู้นอ่ะอันคือบ้านในนี้มันจะมีบ้านญาติอยู่
อ่าบ้านโอ้โหแบบ บ้านคุณย่าเลยประมาณนั้นเออ
อีกสองหลัง แบบว่า เป็นญาติกันแต่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน
อ่าเข้าใจคือพื้นที่ใหญ่แล้วก็สร้างแต่ละเรือนเข้าไปนะเรือนไม้แต่แต่ละคนกันไป
เออเออแล้วก็เลย เริ่มจากรั้วอะไรปลูกรั้ว
อ๋ออย่างเงี้ย
ญี่ปุ่นไปเรื่อยลามไปเรื่อยๆ
เออมีความชอบญี่ปุ่น
ตอนแรกก็ไม่ได้กะจะเปิดร้านกาแฟหรอก
อ่ะฮะ
เออเพราะ
นี่สร้างเองเลยป่ะ
สร้างเองแต่ว่าเนี่ย้ต้องทำใหม่ละมันเริ่มผุละ
โอ อ่าไม้มันผุ อ๋อนี่คือของของเดิม
ใช่ของเดิมแล้วนี่มาทำเป็นประตูใหม่นะ
นี่บ้านหลังไหนเขาอ่ะ
ก็หลังนี้แหละ
อ๋อหลังนี้คือปรับปรุง
ที่ที่ที่รื้อที่รื้อทิ้งอ่ะ
อ๋อหลังที่รื้อทิ้งปรับปรุงมาเป็นอย่างนี้
พวกพวกหน้าต่างนี่ก็ของ
แล้วตอนนี้พายุได้มาถึงเราแล้วครับ <laughs> ลมแรงโคตรๆอ่ะ บอกแล้วลูกเนี้ยกูบิดหนีมันมา เนี่ย ชั่วโมงหนึ่งอะลูกเนี้ยอย่างน้อย
ว่ามันขาด